อหังอันว่ากระผม นะชานามิย่อมไม่รู้ ตุมหากัง เอวังนิปันนะภาวัง ซึ่งความที่แห่งท่านเป็นผู้นอนแล้วอย่างนี้ อหังอันว่ากระผมปวิโถ เป็นผู้เข้าไปแล้ว จินตเนนะขึ้นมานะครับ ด้วยความคิดว่าอปราทัง อันว่าความผิดเมแห่งเรา ปะทมังปิ แม้ครั้งที่หนึ่งอัตถิมีอยู่อหังอันว่ากระผมปวิสิตสามิจะเข้าไปปาทะปัสเสนะโดยข้างแห่งเท้าอิธานิในการนี้ อิติดังนี้อัมหิย่อมเป็น ตัดบทเป็นปวิโถบกอัมหินะครับตุมเหอันว่าท่านคมถะจงโอดโทษเมต่อกระผมเถิดอิติดังนี้เทวโลนว่าดาบทชั่วเทวละอาหะกล่าวแล้วว่ากุตะชติละดูก่อนชฎิลโกงอหังอันว่าเราอภิสปิสามิจักแช่งตังซึ่งท่านอิติดังนี้ นารโทนว่าดาบทชื่อว่านารทะอาหะกล่าวแล้วว่าขึ้นมานะครับอาจริยะข้าแต่อาจารย์ตุมเห็นว่าท่านมาเอวังอาการิทะอย่าได้กระทำแล้วอย่างนี้อิติดังนี้โสเทวโลอันว่าดาบทชื่อว่าเทวละนั้นอนาทยิตวาไม่เอื้อเฟื้อแล้ว วจนังซึ่งคำตัสสะนารทัสสะของดาบทชื่อว่านารทะนั้น ตังนารทังอภิสปิเอวะแช่งแล้วซึ่งดาบทชื่อว่านารทะนั้นนั่นเทียวอิติว่าสุริโยอันว่าพระอาทิตย์สหัสรังสี มีรัศมีหนึ่งพันสตะเตโชมีเดชหนึ่งร้อยตมะวิโนทโนมีอันบรรเทาซึ่งมืดเป็นปกติสุริเยครั้นเมื่อพระอาทิตย์อุทยันเตขึ้นไปอยู่ปาโตในเวลาเช้ามุทานว่าศีรษะเตของท่านพระตุจงแตกสัตตทาโดยส่วนเจ็ดอิติดังนี้นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะวัตวากล่าวแล้วว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์โทโสอันว่าโทษไม่หังของกระผม นัตถิย่อมไม่มีมามะเมื่อกระผมว่าทันตัสสะเอวะกล่าวอยู่นั่นเทียวตุมเหตุว่าท่านอภิสปิทะแช่งแล้วโทโสอันว่าโทษยัสสะปุคลัสสะของบุคคลใดอัตถิมีอยู่มุทานว่าศีรษะตัสสะปุคลัสสะของบุคคลนั้นพละตุจงแตกมุทานว่าศีรษะปุคลัสสะของบุคคลนิโทสัสสะผู้ไม่มีโทษมาพละตุขึ้นมานะครับจงอย่าแตกอิติดังนี้ อภิสปิแช่งแล้วอิติว่าสุริโยอันว่าพระอาทิตย์สหัสรังสีมีรัศมีหนึ่งพันสตะเตโชมีเดชหนึ่งร้อยตามาวิโนทโนมีอันบรรเทาซึ่งมืดเป็นปกติสุริเยครั้นเมื่อพระอาทิตย์อุทยันเตขึ้นไปอยู่ปาโตในเวลาเช้ามุททานว่าศีรษะเตของท่านพระตุจงแตกสัตตทาโดยส่วนเจ็ดอิติดังนี้ปณะก็โสนารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะนั้นมหานุภาโวเป็นผู้มีอานุภาพมากอุตวาเป็น อนุสรติย่อมตามระลึกอสีติกัปเปซึ่งกับแปดสิบทั้งหลายอิติคืออิติที่มาหน้าสังขยาที่เป็นปกติสังขยานะครับท่านนิยมแปลว่าคือกัปเปซึ่งกับทั้งหลายจัตตาลีสะสี่สิบอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้วกัปเปซึ่งกับทั้งหลายจัตตาลีสะสี่สิบอนาคเตในการอันไม่มาแล้วตัสมาเพราะเหตุนั้นโสนารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะนั้นอุปทาเรนโตใคร่ครวญอยู่ว่าสาโป อันว่าความแช่งปฏิสติจักตกไปอุปริในเบื้องบนกัสสนุโขแห่งใครหนอแลยัตตวารู้แล้วว่าสาโปอันว่าความแช่งปฏิสติจักตกไปอุปริในเบื้องบนอาจริยสะแห่งอาจารย์อิติดังนี้ปฏิจจาอาศัยแล้วอนุกรรมปังซึ่งความอนุเคราะห์ตัสมิงอาจริยสมิงในอาจารย์นั้นนิวาเรสิห้ามแล้วอุรุนุคขมนังซึ่งการขึ้นไปแห่งอรุณอิทธิพเลนะด้วยกำลังแห่งฤทธิ์นาคราอันว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในเมืองอรุเนครั้นเมื่ออรุณอนุคัจฉันเตไม่ขึ้นไปอยู่คันตวาไปแล้วราชทวารังสู่ประตูแห่งพระราชวังหรือแปลว่าสู่พระราชทวารคือประตูของพระราชานะครับการทิ้งสุคร่ำครวญแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพตยิครั้นเมื่อพระองค์กาเรนเตทรงยังมหาชนให้ทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอรุโนอันว่าอรุณณอุทธาติย่อมไม่ตั้งขึ้นตวังอันว่าพระองค์อรุณังอุทธาเปหิขอจงทรงยังอรุณให้ตั้งขึ้นโนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ราชาอันว่าพระราชาโอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่กายกรรมมาทีนี้ซึ่งกรรมทั้งหลายมีกายกรรมเป็นต้นอัตโนของพระองค์อธิสวาไม่ทรงเห็นแล้ว อายุตัง ซึ่งกรรมอันไม่สมควรแล้วกินจิไรไรจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าการนางอันว่าเหตุกิงนุโขอะไรหนอแล อิติดังนี้ ปริสังกมาโนทรงระแวงอยู่ว่าวิวาเทนะอันความวิวาทปัปพชิตานางเห็นบรรพชิตทั้งหลายภวิตัพพังพึงมีอิติดังนี้ภาวะวาจกนะครับปุจฉิตรัสถามแล้วว่าปัปพชิตาอันว่าบรรพชิตทั้งหลายอิมัสมิงนคเรในเมืองนี้อัตถิมีอยู่กัจจิแลหรืออิติดังนี้ วัจเน ครั้นเมื่อคำว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพปัปพชิตาว่าบรรพชิตทั้งหลายอาคตาผู้มาแล้วกุมภการะสาลังสู่ศาลาของบุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อสายังในเวลาเย็นฮิโยในวันวานอัตถิมีอยู่อิติดังนี้ราชปุริเสหิอันราชบุรุษทั้งหลายวุตเตกราบทูลแล้วราชา อันว่าพระราชา อุกกาหิด้วยทั้งคบเพลิงทั้งหลายเป็นอิทธัมภูตะนะครับทาริยมานาหิอันราชบุรุษทั้งหลายทรงไว้อยู่คันตวาเสด็จไปแล้วตัทธฐานีในที่นั้นตังคนังเอวะในขณะนั้นนั่นเทียววันทิตวาไหว้แล้วนารทังซึ่งดาบทชื่อว่านารทะนิสินโนประทับนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง อาหะตรัสแล้วอิติว่านารทะข้าแต่ท่านนารทะกัมมันตาอันว่าการงานทั้งหลายชัมพูทีปัสสะของชาวชมพูทวีปนับปวัตตันติย่อมไม่เป็นไปทั่ว โลโกอันว่าโลกตะโมภูโตเป็นโลกมีความมืดเป็นแล้วเกนะเพราะเหตุไรโหติย่อมเป็นตะวังอันว่าท่านเมอันข้าพเจ้าปุจิโตถามแล้วอักขาหิจงบอกตังการนัง ซึ่งเหตุนั้นเมแก่ข้าพเจ้าอิติดังนี้เมตัวนี้แปลสองครั้งนะครับแปลว่าอันอันหนึ่งแล้วก็แปลว่าแก่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านเรียกว่าประโยคกาโกโลกนัยตรงนี้นะครับเมตัวนี้นะครับประโยคกาเหลียวหลังคือย้อนกลับมาแปลเมอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นประโยคมีชื่อตรงนี้ครับเป็นประโยคโลกมืด ในทางโบราณอาจารย์ท่าน ได้ให้ตั้งชื่อประโยคไว้นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะอาจิกิตวาบอกแล้วประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วสัพพังทั้งปวง อาหะขึ้นตรงนี้นะครับ อาหะทูลว่า อาหัง อันว่าอาตมาภาพ อิมินาตาปเสนะอันดาบทนี้อภิสปิโตแช่งแล้วอิมินาการเนนะเพราะเหตุนี้หรือไม่แปลตะปัจจัยเป็นกริยากุมภาอย่างนี้ก็ให้แปลตะปัจจัยเป็นวิกติกตาในอัมหิก็ได้นะครับโดยแปลว่าอันว่าอาตมาภาพเป็นผู้อันดาบทนี้แช่งแล้วอัมหิย่อมเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับอะถาหังตัดบทเป็นอัถะบวกอหังอัถะตัวนี้เป็นเลขในนะครับอัถะภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่อะหังอันว่าอาตมาภาพวัตวากล่าวแล้วอิติว่าโทโสอันว่าโทษไมหังของกระผมนัตถิย่อมไม่มี โทโสอันว่าโทษยัสสะปุคลัสสะของบุคคลใดอัตถิมีอยู่สาโปนว่าความแช่งปัตตุจงตกไปอุปริในเบื้องบนตัสสะปุคลัสสะเอวะของบุคคลนั้นนั่นเทียวอิติดังนี้อภิสปิงแช่งแล้วอภิสปิงตัวนี้เป็นกริยาคุณภาคของอหังตัวนี้นะครับ จะปนะก็แลอหังอันว่าอาตมาภาพอภิสปิตวาครั้นแช่งแล้วอุปทาเรนโตใคร่ครวญอยู่อิติว่าสาโปนว่าความแช่งปฏิสติจักตกไปอุปริในเบื้องบนกัสสะนุโขแห่งใครหนอแลอิติดังนี้ทิสวาเห็นแล้วอิติว่ามุททานว่าศีรษะอาจริยสะของอาจารย์ผลิสติจักแตกสัตทาโดยส่วนเจ็ดสุริยุคมณะเวลายะในเวลาเป็นที่ขึ้นไปแห่งพระอาทิตย์อิติดังนี้ปฏิจจอาศัยแล้วอนุกัมปังซึ่งความอนุเคราะห์เอตัสมิงเทวรสมิงในดาบทชื่อว่าเทวละนั้นณเทมิย่อมไม่ให้อุคันตุงเพื่ออันขึ้นไปอรุณสะแห่งอรุณอิติดังนี้มิตัวนี้คือเป็นกิริยากุมภาคของอหังที่ขึ้นมาตรงจัปนะนี้นะครับราชาว่าพระราชาปุจิตรัสถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปนะก็อันตรายโยอันว่าอันตรายณพระไวยะไม่พึงมีอัสสะเทวรัสสะแก่ดาบทชื่อว่าเทวละนั้นกะถังอย่างไรอิติดังนี้นารโทนว่าดาบทชื่อว่านารทะอาหะทูลว่าสเจทะว่าเทวโลอันว่าดาบทชื่อว่าเทวละมังคมาปยะพึงยังอัตมาภาพให้อดโทษไสอันตรายโยอันว่าอันตรายณภวยะไม่พึงมี อัสสะเทวรัสสะแก่ดาบทชื่อว่าเทวละนั้นอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังกันว่าท่านขมาเปหิจงยังดาบทชื่อว่านารทะให้อดโทษ อิติดังนี้ เทวโลนว่าดาบทชื่อว่าเทวละอาหะกล่าวว่าเอโส นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะนั่นอากามิเหยียบแล้วมังซึ่งอัตมภาพชะตาสุจะที่ชฎาทั้งหลายด้วยคีวายจะที่คอด้วย อาหังอันว่าอาตมาภาพณเอตังกุตะชติลังขมาเปมิจะไม่ยังชลินโกงนั่นให้อดโทษอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตะวางอันว่าท่านขมาเปหิจงยังดาบทชื่อว่านารทะให้อดโทษเถิดตะวางอันว่าท่านมาเอวังกะริอย่ากระทำแล้วอย่างนี้อิติดังนี้เทวโลนว่าเดบดาบทชื่อว่าเทวละอาหะทูลว่าอาหังอันว่าอาตมาภาพณขมาเปมิจะไม่ยังชลินโกงนั่นให้อดโทษอิติดังนี้วจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อพระดำรัสว่ามุททานว่าศีสะเตของท่านภลิสติจากแตกสัตตทาโดยส่วนเจ็ดอิติดังนี้ รัญญาอันพระราชาวุเตปิแม้ตรัสแล้วเทวโลอันว่าดาบทชื่อว่าเทวละนะขมาเปสิเอวะไม่ยังดาบทชื่อว่านารทะให้อดโทษแล้วนั่นเทียวอัฏฐครั้งนั้นราชาอันว่าพระราชาวัตวาขึ้นมานะครับวัตวาตรัสแล้วว่าตวังอันว่าท่านนะขมาเปสสิจักไม่ยังดาบทชื่อว่านารทะให้อดโทษรุจิยาตามความชอบใจอัตโนของตนอิติดังนี้คาหาเปตวาทรงยังราชบุรุษทั้งหลายให้จับแล้วตั้งนารทังซึ่งดาบทชื่อว่านารทะนั้นหัตถปาทะกุชิคีวาสุที่มือและเท้าและท้องและคอทั้งหลายนางเทวลังยังดาบทชื่อว่าเทวละนั้นโอนามาเปสิให้น้อมลงแล้วปาทมูเลนะที่ใกล้แห่งเท้านารทัสสะของดาบทชื่อว่านารทะนารโทษว่าดาบทชื่อว่านารทะวัตวากล่าวแล้วว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์ตวากันว่าท่านอุเทหิจงลุกขึ้นอาหังอันว่าข้าพเจ้าขมามิย่อมอดโทษเตต่อท่านอิติดังนี้อาหะทูลแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอะยังอาจริโยนว่าอาจารย์นี้ณขมาเปติย่อมไม่ยังอาตมาภาพให้อดโทษยะถามอเนนะตามใจอย่างไรสโรนว่าสะเอโกแห่งหนึ่งอัฐิมีอยู่อวิทูเรในที่อันไม่ไกลตวังอันว่าพระองค์มัตติกาบินดังกัตตวาคลับปมาเนอุทเก ทะปาเปหินะครับเติมถอฐานมาตัวหนึ่งนะครับนางสีเสแปลรวบนะครับเนื้อความขอจงทรงยังราชบุรุษทั้งหลายให้กระทำซึ่งก้อนแห่งดินเหนียวบนศีรษะแล้วพักไว้ซึ่งอาจารย์นั้นในน้ำมีคอเป็นประมาณตัทธสเรในสระนั้นอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาราชปุริเสทรงยังราชบุรุษทั้งหลายกาเรติให้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้นนารโท อันว่าดาบทชื่อว่านารทะอามันเตตวาเรียกมาแล้วเทวลังซึ่งดาบทชื่อว่าเทวละอาหะกล่าวแล้วว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์อิทธิยาครั้นเมื่อฤทธิ์มยาอันกระผมวิสัทธายะคลายแล้วสุริยะสันตาเปครั้นเมื่อความร้อนพร้อมแห่งพระอาทิตย์อุทหันเตตั้งขึ้นอยู่ตะวางันว่าท่านนิมุจจิตวาดำลงแล้ว อุทะเกในน้ำอุตริตวาข้ามขึ้นแล้วฐาเนนะโดยที่อันเยนะอื่นคัจไฉยาสิพึงไปอิติดังนี้มัตติกาบินโด อันว่าก้อนแห่งดินเหนียวสีเสบนศีรษะตัสสะเทวรัสสะของดาบสชื่อว่าเทวละนั้นสุริยะรังสีหิสัมพุทธมัตโตวะอันสักว่าอันรัศมีแห่งพระอาทิตย์ทั้งหลายถูกต้องแล้วเทียวผลิแตกแล้วสัตตทาโดยส่วนเจ็ดโสเทวโลนว่าดาบสชื่อว่าเทวละนั้นนิมุจิตวาดำลงแล้วปลายิหนีไปแล้วฐานเนนะโดยที่อันเยนะอื่นอิติดังนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอิติสุดเนื้อความที่เป็นเรื่องของอดีตกาลนะครับท่านเรียกว่าอิติตาบอดมองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่นะครับสถานว่าพระศาสดาอาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้วัตวาตรัสแล้วว่าภิกเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายราชาว่าพระราชาตถาในการนั้นอานันโทเป็นอะเป็นพระเถระชื่อว่าอานนท์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้เทวโล อันว่าเทวละตถาในการนั้นติดโสเป็นติสสะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้นารทวนว่านารทะตถาในการนั้นอหังเอวะเป็นเรานั้นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ตถาเปสะตัดบทเป็นตถาปิบวกกับเอสะนะครับเอสะคือเอโสเอโส ติดโสอันว่าติสสะนั่นทุปโจเอวะเป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยยากนั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วตถาปิแม้ในการนั้นเอวังด้วยประการฉนี้อิติดังนี้อามันเตตวาตรัสเรียกมาแล้วติสสัตเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าติสสะวัตวาตรัสแล้วว่าติสสะดูก่อนติสสะหิก็ภิกขุโนเมื่อภิกษุจินเตนตัสสะคิดอยู่อิติว่าอะหังอันว่าเราอสุเกนะปุคเลนะอันบุคคลโน้นอกุโถด่าแล้วหรือแปลว่าอันว่าเราเป็นผู้อันบุคคลโน้นด่าแล้วแล้วก็อัมหิย่อมเป็นนะครับอสุเกนะปุคเลนะอันบุคคลโน้นปะหะโตประหารแล้วอสุเกนะปุคเลนะอันบุคคลโน้นชิโตชนะแล้วอสุโกปุคโลอันว่าบุคคลโน้นอาหาสิได้ลักแล้วพันดังซึ่งสิ่งของเมของเราอิติดังนี้เวรังนามะชื่ออันว่าเวรณวูปสัมมติย่อมไม่เข้าไปสงบวิเศษปณะแต่ว่าภิกขุโนเมื่อภิกษุอนุปนัยหันตัสสะไม่เข้าไปผูกไว้อยู่โกทังซึ่งความโกรธเอวังอย่างนี้เอวะนั่นเทียวเวรังอันว่าเวรอุปสัมมติย่อมเข้าไปสงบอิติดังนี้อภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่าจะก็เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด อุปนัยหันติ ย่อมเข้าไปผูกไว้ตังโกทังซึ่งความโกรธนั้นว่าอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอโกชิดาแล้วมังซึ่งเราอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอวทิได้ฆ่าแล้วมังซึ่งเราอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอชินิได้ชนะแล้วมังซึ่งเราอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอาหาสิได้ลักแล้วพันดังซึ่งสิ่งของเมของเราอิติดังนี้เวรังอันว่าเวรเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นณสัมมติย่อมไม่สงบจะส่วนว่าเยชนานว่าชนทั้งหลายเหล่าใดณอนุปนัยหันติย่อมไม่เข้าไปผูกไว้ตังโกทังซึ่งความโกรธนั้นว่าอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอโกชิดาแล้วมังซึ่งเราอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอวทิได้ฆ่าแล้วมังซึ่งเราอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอชินิได้ชนะแล้วมังซึ่งเราอสุโกปุคโลนว่าบุคคลโน้นอหาสิได้ลักแล้วพันดังซึ่งสิ่งของเมของเราอิติดังนี้เวรังอันว่าเวนเตสังตัดบทเป็นเตเตสังบวกอุปสัมมตินะครับเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอุปสัมมติย่อมเข้าไปสงบอิติดังนี้อัตโถนว่าอาจว่าอโกสิดาแล้วอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสายบทว่าอโคชิอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปหาริประหารแล้วอิติดังนี้ปทัสสายแห่งบทว่าอวทิอิติดังนี้อัตโถว่าอาจว่าอเชสิได้ชนะแล้วมังซึ่งเรากุตะสักขิงโอตาระเนนวาด้วยการยังพยานด้วยการยังพยานโกงให้ข้ามลงหรือวาทัปปฏิวาเทนวาหรือว่าด้วยการกล่าวและการกล่าวตอบการนุตตริยะการเนนวาหรือว่าด้วยการทำยิ่งกว่าการกระทำอิติดังนี้ปทัสสายแห่งบทว่าอาชินิอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าอาวหริลักแล้ววัฏฐาทีสุในวัตถุทั้งหลายมีผ้าเป็นต้นหนาพันดังซึ่งสิ่งของยังกินจิอย่างใดอย่างหนึ่งสันตกังอันเป็นของมีอยู่มะมะของเราเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าอาหาสิอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าเยเกจิชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งเทวาวาคืออันว่าเทพทั้งหลายหรือตัวเทวาตัวมนุษย์สาตัวคหัตถาตัวปัปพจิตาเนี่ยเป็นวิเศษลาภีของเยเกจินะครับมีลิงวจนะวิภัตเดียวกันปฐมาวิภัตเช่นเดียวกันมนุษย์สาวาหรือว่าคืออันว่ามนุษย์ทั้งหลายคหัตถาวาคือ อันว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายหรือปัปปชิตาวาหรือว่าคืออันว่าบรรพชิตทั้งหลายเวเถตาอุปนัยหันติ ย่อมเข้าไปผูกไว้ โกทังซึ่งความโกรธตังนั้น ตังคือว่าอโกจิมังอิติอาทิวัตถุกัง มีเหตุว่าอันว่าบุคคลโน้นด่าแล้วซึ่งเราดังนี้เป็นต้นเป็นวัตถุสกตังทุรังวิยะราวกะอันว่าชนทั้งหลายขันอยู่ซึ่งแอกแห่งเกวียนด้วยชนะด้วยนัตถินาปูติมัจฉาวิยะจะกุสาทีหิปุณปุนังเวเถนตา ราวกะอันว่าชนทั้งหลายห่ออยู่ด้วยวัตถุทั้งหลายมีหญ้าคาเป็นต้น บ่อยๆด้วย เวรัง อันว่าเวร เตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น อุปปันนัง อันเกิดขึ้นแล้วสกิงคราวเดียวณสัมมติ ย่อมไม่สงบณสัมมติคือว่าณอุปสัมมติย่อมไม่เข้าไปสงบ อิติดังนี้ ปัทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าเยจะตังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าเยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดณอนุปนัยหันติย่อมไม่เข้าไปผูกไว้ โกทังซึ่งความโกรธตังนั้น ตังคือว่าอโกสาธิวัตถุกังมีเหตุมีการด่าเป็นต้นเป็นวัตถุมีเหตุมีการด่าเป็นต้นเป็นวัตถุอสติมนสิการะวเสนวาด้วยอำนาจแห่งความไม่ระลึกถึงและความไม่กระทำไว้ในใจหรือกัมมปัจเจเวคณะวเสนวาหรือว่าด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาซึ่งกรรม เอวังอย่างนี้อิติว่าปุคโลนว่าบุคคลนิโทโสผู้ไม่มีโทษโกจิบางคนตยาปิอกุโถเป็นผู้แม้อันท่านด่าแล้วปุริมะภเว ในภพมีในก่อนภวิสติจักเป็นตายาปหะโตเป็นผู้อันท่านประหารแล้วภวิสติจักเป็นกูตะสักขิงโอตาเรตวาชิโตเป็นผู้อันท่านยังพยานโกงให้ข้ามลงแล้วชนะแล้วภวิสติจักเป็นกินจิพันดังอันว่าพันดะไรไร กัสจิของใครใครเตปะไสหะอัจฉินนังเป็นของอันท่านข่มเหงแล้วแย่งชิงเอาแล้วภวิสติจักเป็นตัดสมาเพราะเหตุนั้นตะวางอันว่าท่านนิโทโสเป็นผู้ไม่มีโทษอุตวาปิแม้เป็นปาปุนาสิย่อมถึงอโกสาทีนี้ซึ่งเหตุทั้งหลายมีการด่าเป็นต้นอิติดังนี้เวรางันว่าเวรเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอุปปันนังปิแม้อันเกิดขึ้นแล้วปมาเทนะเพราะความประมาทอุปสัมมติย่อมเข้าไปสงบอนุปนัยหเนนะด้วยการไม่เข้าไปผูกไว้ อิมินานี้นิรินทโนชาตะเวโทวิยะราวกะอันว่าไฟอันไม่มีเชื้ออิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเยจะตังนูปนัยหันติอิติดังนี้เทศนาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาสตะสหสะภิกขู อันว่าภิกษุมีแสนเป็นประมาณทั้งหลายปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยพลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิพลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนติสสเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าติสสะทุปโจปิแม้อันบุคคลพึงว่าได้โดยยากสุวโจเป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยง่ายชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้แลสุดประโยคเช่นเดียวกันนะครับติสสเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าติสสะนิทธิตังจบแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่สามในการแปลธรรมบทภาคที่หนึ่งสำหรับชั้นประโยคหนึ่งสองนะครับ ก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามในเรื่องต่อไป